The Brand Back วันนี้เราจะมาพูดเรื่องว่าปี 2020 ที่จะผ่านพ้นไปเนี่ย มีดาราคนไหนใช้แบรนด์เนมบ้างที่ฮิตฮิตกัน ซึ่งดาราค่อนข้างมีอิทธิพลต่อวงการแบรนด์เนมมากเลยนะ ไม่ว่าจะหยิบจับแบรนด์ไหนมา รุ่นนั้นจะต้องสูงขึ้นปี๊ดราคาโดดขึ้นเลย
อืมเช่น
อย่าง Speedy Mini คือ Speedy Mini ราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทในราคาตลาดนะคะ แต่พอแม่ชมถือปั๊บ ราคาโดดขึ้นไป
อันนี้หมายถึงวินเทจใช่ไหม
ใช่ Speedy Mini Vintage ราคาโดดขึ้นไป
อืม
20,000 กว่าบาท
อืมอยู่ดีก็หากัน
อยู่ดีก็หากลายเป็นของหายาก ถ้าเกิดถือจะเหมือนแม่ชม
อ่าฮะ
ดังนั้นเราก็เลยจะมาคุยว่าสรุป 5 อันดับ
กระเป๋าที่ฮิตในปี2020อันไหนที่มาแรงนะครับที่แบบว่าดาราใช้กันเยอะๆแล้วก็
ที่เราเห็นในสื่อกันเยอะด้วย
ใช่
งั้นมาแบรนด์ที่ 1 เลยก็คือได้แก่ Prada เลย
พาด้ารุ่นอะไรฮะ
Re-Edition 2000
Re-Edition 2000
ใช่ เป็นรุ่นไนลอน mini bag อ่ะ
อ่าอ๋อที่มันขึ้นไหล่ใช่ไหมที่มันขึ้นไหล่
ใช่ใช่ใบเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก
อ่า อันนี้เห็นคนสะพายเยอะอยู่นะ
แน่นอนก็แม่ชมใช้ซึ่ง
แม่ชมใช่ไหม
แม่ชมก็ใช้สีชมพู
อ่าสไตล์แม่ชม
ก็เหมือนกับบ่งบอก แล้วก็คิมเบอรี่ก็จะใช้สีออกน้ำตาล ก็ชื่อสี
คามิโอคามิโออืม
คามิโอก็เป็นสไตล์ของเขาอะเนาะ แล้วก็จะมีเต้ยเต้ยก็จะใช้สีชมพู
เต้ยจรินอืมหวานหวาน
แล้วก็จะมีแบบถ้าออกเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะมี มะนาว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่หรอ
น้องก้าว
น้องก้าวจะใช้สีเหลือง
ใช้สีอะไรอ๋อเหลือง
ก็บ่งบอกความเป็นตัวตนว่าแบบเปรี้ยวนิดนึง
สดใสสดใส
สดใส
อืม
รุ่นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะครูพิษ
ใช้ คือมันก็ประมาณไม่แพงมากนะแล้วก็มือสองก็ราคาแข็งด้วยยังขายกันประมาณ20,000เลยทั้งที่ของใหม่เนี่ยมันประมาณ24,000ถ้าในช็อปไทยนะถ้าเป็นจากเมืองนอกก็จะถูกลงอีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ราคามือสองก็อยู่ที่
ก็ประมาณหมื่นไปปลายๆแล้วก็ประมาณ20,000 นะครับ
อ๋อราคาก็ยังแข็งอยู่เนาะเรามาแบรนด์ที่สองกันเลย
แข็งอยู่ แบรนด์ที่สองอะไร
Chanel เลย
Chanel ก็ต้องเป็นรุ่น
Chanel มีหลายรุ่นนะ Chanel มีหลายรุ่น แต่รุ่นนี้ที่เราจับมาเป็น1ใน5เพราะว่าค่อนข้างเข้ามาแล้วแบบค่อนข้างบูมมาก เพราะว่าเหมือนดาราก็เอามาใช้กันไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
Kimberly
รุ่นอะไรอ่ะ
Chanel 19
อ๋อ 19
ใช่
ที่เป็นโลโก้ที่มีหนังสารอยู่ใช่ไหม
CC ใช
เอ่อแล้วก็ลายเย็บสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดใหญ่ๆนะ
ใช่
อืมอันนั้น 19 นี้ก็ฮิตเพราะว่าเพิ่งออกมาไม่นานมากแล้วก็ดาราก็ใช้
เจนนี่แบ็คพิงค์ใช้
เจนนี่แบ็คพิงค์
ใช่ แล้วก็ต้าหนิงใช่ไหม
ตา เหนิง
ต้าเหนิงต้าเหนิง
ตาเหนิง อืมตาเหนิงนักแสดงของ GDS ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะ
ต้าเหนิงนี่เขาถ่ายแบบอะไรเกี่ยวกับชาแนลประจำอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
แล้วก็คนอื่นล่ะมีอีกป่ะ
ก็จะมีมิวไงคะมิวนิถา
มิวนิษฐา
ใช้อยู่
แล้วก็ใครอีกคิมเบอร์รี่
คิมเบอรี่อะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนั้นเนาะ
ข้างว่าเป็นกระเป๋าค่อนข้างใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่าสามารถใส่ของได้เยอะด้วย
ไซส์มันก็พอใส่ของได้ everyday bag ผมว่านะ
โอเคก็จะเป็นแบบสะพายแบบแนว crossbody เท่ๆ การแต่งตัวก็จะแบบกางเกงยีนได้ด้วยนะ
ลักษณะมันคล้ายๆนั่นแหละฮะคล้ายๆ classic flap bag อะคล้ายๆตัวคลาสสิกแต่เพียงแต่ว่าคลาสสิกอะทรงมันจะแข็งกว่า แต่ว่าอันเนี้ยมันทรงมันจะไม่เสีย เพราะมันจะนิ่มแล้วมันก็จะแบบว่าไปตามตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วราคาว่าไงคะใบเนี้ย
ราคาประมาณ170,000ได้160,000 170,000ไอตัว Chanel 19เนี่ยนะครับ
160,000 170,000
ราคาก็แรงใช้ได้อยู่ก็ตามสไตล์ Chanel ก็ประมาณนี้
โอเค เรามาแบรนด์ที่ 3 กันเลย รุ่นนี้ค่อนข้างดังมาก เปิดตัวมาแบบตู้มมากอะ
จริงเหรอ
จริง
เริ่มอยากรู้ละ
ไม่บอก
โอ้
Louis Vuitton Multi-Pochette Accessory
อ๋อเขาเรียกกันรุ่นยาย่า
ใช่
ยาย่าใช้
ใช่ยาย่าใช้คือมันเกิดจากว่าพอยาย่าใช้คนก็เลยตามหากัน ไม่รู้จะเรียกชื่อรุ่นอะไรก็เรียกว่ารุ่นยาย่า
จริงๆอ่ะมันออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยนะแล้วก็ปลายปีที่แล้วในราคาขึ้นสูงมาก
ราคาในช็อปจริงๆอ่ะ50,000กว่าบาท แต่ราคาในท้องตลาดที่ออกมาขายกัน100,000สูงสุด
แล้วมันก็ดูเป็นรุ่นแปลกใหม่มั้งผมว่านะไม่ค่อยมีแบบว่ามีกระเป๋าหลายใบนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอมีปุ๊บมันก็กลายเป็นโอ้โหตามหากันหนักมากตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนต้นปีอะไรเงี้ย
เขาก็จะมีสายที่เป็นสายจะมีสีชมพูกับสีเขียว ซึ่งถ้าเป็นสีชมพูราคาก็จะดีกว่า แล้วคนก็จะตามหามากกว่าสีเขียว
ใช่ เพราะว่ายาย่าสบายสีชมพู
ใช่แล้วน้องก้าวก็สะพายเนาะ
น้องก้าวก็สะพายใส่เสื้อกล้ามขาวนั่นผมยังจำได้เลย
ติดตึงใจ
สวยมาก
พี่ก็อยากได้เพราะว่าลุคพี่มีมุมที่เหมือนยาย่าไง
มุมไหนวะเนี่ย
<laughs> มุมหันหลังหันหลัง
ก้มหน้าก็ยังไม่เหมือน
หันหลังก็เหมือนยาย่าเวลาสะพายอย่างเหมือนยาย่าไง
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนหรอแบรนด์ต่อไปก็คือแบบว่าเป็นกระเป๋าฮิตจากอิตาลีใช่เหรอ
จริง ใช่
ทำไมทำหน้าเหมือนจะไม่ใช่อ่ะ
ของอะไรเนี่ยกุชชี่โอ้ถ้ากุชชี่เนี่ย
ลองเดาดูสิ
ฮอสบินแน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะ
1955ก็โอ้โหปีนี้ดัง
เขาเหมือนกลับมาครองใจใช่ไหมกลับมาทวงบัลลังก์คืน
ใช่กลับมาแบบว่าฮอตมากอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเอาของเก่ามาทำอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าดูสวยขึ้นดูอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือเซเลบก็เอามาถือเยอะ
ชมพู่
ชมพู่
ใช้อีกอะชมพู่ค่อนข้างจะใช้ทุกแบรนด์ที่พูดง่ายๆว่าชมพู่ใช้อะไรแล้วดังมากดีกว่า
ก็นั่นน่ะสิ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าชมพู่ใช้อะไรก็ดังอ่ะ
แล้วอะไรออกใหม่เขาก็ถืออ่ะ
ก็จะมีใหม่ดาวิกาใช้แล้วก็เมพิชนา
เมพิชนาธก็ใช้หลายคนแหละครับ
เพราะว่ามันจะมีเป็นลาย signature ที่เป็นแบบกุชชี่อยู่มันแบบสะพายแล้วก็บ่งบอกว่าเป็นกุชชี่เนาะ
แล้วก็ตัว horsebit น่ะไอตัวที่ไว้ขึงปากม้าที่มันอยู่ตรง ตรงล็อกข้างหน้าอันนั้นน่ะก็เป็น signature ของกุชชี่นะครับ
แล้วเวลาถือมันก็รู้ว่าเป็นกุชชี่เพราะมันเป็นค่อนข้างมีลาย signature ที่เป็นกุชชี่ก็สวยอะเนาะ
ใช่ ลาย GG อย่างนั้นแล้วก็อะไหล่
อ่า
horsebit แบบนั้นเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นกุชชี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ราคาล่ะคะราคาเป็นยังไง
ราคาที่ช็อปไทยประมาณ 74,000 มั้งครับ
โอ้โหราคาแรงนะ
ก็ไม่ถูกอ่ะมันเป็นลักษณะทรงบล็อก
เป็นกุชชี่ที่แรงมาพอสมควร
ใช่ก็ถูกกว่าไดโอนิซุสนะ
ราคาตลาดล่ะคะตอนนี้
แต่ราคาตลาดก็ยังไม่ร่วงเท่าไหร่อ่ะมันก็ประมาณ6ต้นๆ5ปลายๆอ่ะ
อืมประมาณ อืมแสดงว่าราคาแข็งอยู่เนาะ
ณตอนนี้ ยังราคาแข็งอยู่ฮะแล้วก็ด้วยความที่มันก็ทรงมันใช้ง่ายด้วยผมว่านะมันก็ใส่ของได้เยอะแต่มันไม่ได้ดูวัยรุ่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วมันก็ดูแบบ
ถ้าพี่สะพายนี่คือดูวัยรุ่นไหม
ดูแก่ดูแก่ดูแก่
อ้อมอ้อมอ้อม
แก่หงำเหงือก
อ้อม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 
เป็นขรัวเท่าอย่างนั้นน่ะ
อ้อมอ้อมก็ได้ป่ะ
ไม่มัน
บอกว่าดูเป็นผู้ใหญ่ภูมิฐานเกินไปเกินพี่เพราะพี่จะดูวัยรุ่นนิดนึง
แก่แก่แก่
ไม่เอาละเอาเป็นแบรนด์ต่อไปแล้วกันก็คือ
แบบต่อไป
แบรนด์ที่ห้าที่ติดหนึ่งในห้า
1 ใน 5เลยอีกอันสุดท้ายแล้ว
ใช่ Dior ทายดูรุ่นอะไร
โอ้โหถ้า Dior ก็บ๊อบบี้ชัวร์
จริงเหรอเอาเป็นยังไงที่มาที่ไปบ๊อบบี้
บ๊อบบี้นี่จริงๆทรงมันคล้ายๆกับไอ้กุชชี่เมื่อกี้นะ
ฮอบบิทเหมือนฮอบบิทเลยอ่ะ
ใช่คล้ายๆฮอบบิทเลยก็คือเป็นทรง box นะครับทรงครึ่งวงกลมอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม อืม
แต่อันนี้มันก็สไตล์แบบว่าสไตล์ใช้ง่ายอ่ะสะพายข้างสะพายไหล่
อืม มันเป็นหนังอะไรคะ
มันก็ออกมาเป็นหนังวัวครับหนังวัวเขาเรียกว่า box calf ที่จะเป็นแบบหนังวัวแข็งๆหน่อยแต่ถ้ารุ่นที่เอาจริงๆถ้ารุ่นที่เอามาขายแล้วจะได้ราคาเนี่ยมันต้องเป็นลาย canvas มันนะที่เรียกว่า oblique อะครับ
อืม
ที่เป็นลาย canvas ที่ทอนั่นนะ ลาย monogram ของ Dior เขานะ
อืม
อันนั้นได้ราคาแน่ละแต่หนังที่ Dior ทำออกมาเนี่ยไซส์ small ก็เริ่มต้นที่100,000แล้ว
โอ้โหรุ่นนี้ใช่ไหมบ๊อบบี้
บ๊อบบี้นี่แหละแล้วก็
อืม
medium ก็เพิ่มอีก 20,000
โอ้ยราคาแรงพอสมควรนะ
120,000แล้วก็ large ก็ประมาณ 140,000
มือสองอยู่ที่
ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับยังแบบ 80,000 อะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อราคาค่อนข้างแรง
80,000 กลางๆอะไรอย่างนั้น
ก็จะเห็นที่พี่เห็นก็จะมีใหม่ดาวิกาใช้
ไม่ใช่ไหม
แล้วก็มีน้องก้าว
น้องก้าวนี่ก็ใช้
น้องก้าวใช้สีน้ำตาล
ออกใหม่เกือบทุกอันเลย อ๋อใช้สีน้ำตาลใช่ไหม
แล้วก็มีชีอะไรนะ
จีซ
จีชู
ู
ชูฉี
ซูฉีมัน
ชูสี
เลิกไม่ถือแล้วมั้งซูฉีเนี่ยมันถ่ายนูดมาก่อน
จีชูแบ็คพิงค์ใช่ไหม
จีซ
อืม
ู
ก็สะพายอยู่สะพายสีดำเพราะดำมันก็จะออกแนวแบบดูไฮโซเนอะ
เออ โอ้ยได้ตลอดได้ตลอด
เออได้ตลอดใช้กับได้ทุกรอบ
เอามาเบื่อแล้วมาขายมือสองที่ผมได้สีดำขายง่าย
อืมแล้วบ๊อบบี้มันมีที่มายังไงนะคะ
ใช่ไหมสีดำมันจะขายง่ายสุด บ๊อบบี้จริงๆบ๊อบบี้เนี่ยมันเหมือนเป็น Creative Director ของแบรนด์เนี่ยคุณมาเรียกาเฟียชิคิวริ
ของ Dior โอ้โหเป๊ะมาก
inspiration มาจากสุนัขที่ตัวโปรดของ Dior ที่ชื่อบ๊อบบี้
เธอ รู้จักเป็นการส่วนตัวกับสุนัขเขาเลยใช่ไหม
ติดต่อมีไลน์กัน
โทรหากันประจำด้วยไหมล่ะ
เช้าก็ยังโทรมา
ทำไมถึงมาตั้งเป็นชื่อรุ่นใบนี้เพราะอะไร
คือของเขา ก็นั่นแหละก็คงระลึกถึงอะฮะ
อ๋อรักก็คนเป็นคนที่รักหมาแหละเนาะอ่ะโอเค
ระลึกถึง
The Brand Bag นะคะ วันนี้ก็จัดอันดับให้แล้ว 5 อันดับกระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นฮิต
ไปตำกันได้ไปตำกันได้
ที่ดาราใช้ต้องตำมานะคะ อย่างน้อยๆต้องมีสักหนึ่งแบรนด์แหละ
สักหนึ่งแหละ
ถ้าครูแนะนำนะคะ ถ้าครูแนะนำนะตอนนี้นะเข้าสักหนึ่งแบรนด์ถ้าเราจะพอมีกำลังนะครูพิษแนะนำแบรนด์ไหนดี
ก็ต้องพาด้า
แต่ครูเจี๊ยบแนะนำ Chanel 19 เพราะว่าครู
เอาก็ถ้าพูดบอกว่าถ้าเขามีกำลังอะพาด้าแค่20,000กว่าบาท
ไม่แต่ครูมีความรู้สึกว่า Chanel 19 มันใช้ได้งานได้จริง แล้วก็สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นที่เราพูดกันมานี่อาจจะเป็นค่อนข้างแบบใบเล็กนิดนึง
อืม
ก็อาจจะใส่ของได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไปตามกันมานะคะ
โอเคครับลองไปดู
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ฝากไว้เท่านี้บ๊ายบาย